สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรถสปอร์ตระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันอนาคตสุดล้ำกับ Toyota 2000GT รุ่นปี 2026 รถยนต์ที่ได้รับการฟื้นตำนานจากยุค 60S ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับความทันสมัยอย่างลงตัว Toyota 2000GT 2026 ถือเป็นการกลับมาที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนรถทั่วโลกโดยเฉพาะคนรักแบรนด์โตโยต้าเพราะนี่คือรถสปอร์ตที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหราและพลังขับเคลื่อนขั้นสุดยอด Toyota 2000GT 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นดั้งเดิมแต่ถูกปรับให้โฉบเฉี่ยวและดูดุดันมากขึ้น ตัวถังถูกออกแบบด้วยวัสดุน้ำหนักเบาอย่างคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมเพื่อช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ เส้นสายภายนอกเน้นความโค้งมนที่สื่อถึงความเป็นสปอร์ตแต่ยังคงเอกลักษณ์ความหรูแบบญี่ปุ่นไฟหน้าแบบ LED Matrix และกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ทำให้ดูเด่นสะดุดตาในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ Toyota 2000GT 2026 ยังคงคอนเซปต์ความเรียบหรูสไตล์ญี่ปุ่น ผสานกับเทคโนโลยีสุดล้ำแผงคอนโซลกลางเป็นจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Mark Levinson ที่มอบคุณภาพเสียงระดับสตูดิโอ เบาะหนังแท้แบบสปอร์ตที่โอบรับสรีระผู้ขับได้อย่างสมบูรณ์แบบช่วยให้การขับขี่เต็มไปด้วยความสบายและมั่นใจ ทางด้านสมรรถนะ Toyota 2000GT 2026 ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบชาร์จขนาด 3.0 ลิตรที่สามารถสร้างกำลังสูงสุดได้ถึง 550 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังและเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Dual Clutch ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนปรับอัตโนมัติทำงานร่วมกับโหมดขับขี่หลายรูปแบบตั้งแต่ Comfort จนถึง Track Mode เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนน นอกจากนี้โตโยต้ายังใส่ใจในด้านความปลอดภัยอย่างเต็มที่ด้วยระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนล่วงหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทุกการเดินทาง ในด้านการออกแบบ Toyota 2000GT 2026 ยังใส่ฟีเจอร์สุดล้ำเช่นหลังคาแก้วพาโนรามิกเปิดได้ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ และระบบควบคุมด้วยเสียงที่ตอบสนองได้อย่างชาญฉลาด การผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและเทคโนโลยีนี้ทำให้รถคันนี้โดดเด่นในทุกมุมมอง และเป็นหนึ่งในรถที่หลายคนใฝ่ฝันจะได้ครอบครอง Toyota 2000GT 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่เป็นผลงานศิลปะบนท้องถนนที่แสดงถึงความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและจิตวิญญาณแห่งการขับขี่ มันคือการกลับมาของตำนานที่ยังคงความงามอมตะและเพิ่มพลังแห่งอนาคตเข้าไปในทุกองค์ประกอบสำหรับใครที่ชื่นชอบความเร็วความหรูและเอกลักษณ์สไตล์ญี่ปุ่นนี่คือรถที่คุณไม่ควรพลาด และก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่อง Car Garage Hub ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รถหรูและข่าวสารยานยนต์ล่าสุดจากทั่วโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รถสปอร์ตโตโยต้า Toyota 2000GT 2026 รถหรูญี่ปุ่น ไฮบริดสปอร์ต รีวิวรถใหม่ รถยนต์โตโยต้า รถยนต์ปี 2026 สมรรถนะสูง รถยนต์อนาคต Car Garage Hub